ปัญหาโรงคัดแยกขยะของเอกชนในพื้นที่คลองหอยโข่งสร้างความเดือดร้อนให้ชุมชนโดยรอบมายาวนานจนเกิดการรวมตัวของประชาชนกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ คน เข้าพบผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเพื่อร้องเรียนปัญหาเรื่องขยะดังกล่าวตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ศูนย์ดำรงธรรมได้เข้ารับฟังปัญหาและจัดตั้งไตรภาคีขึ้นเพื่อติดตามแก้ปัญหานี้เรื่อยมาจนถึงปัจจุบันโดยได้รับบทบาทเป็นศูนย์กลางการประสานงานในเรื่องดังกล่าวซึ่งปัญหานี้ได้รับการแก้ไขตามลำดับจนกระทั่งคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้น
ในส่วนของปัญหาเรื่องการความเดือดร้อนรำคาญเนี่ยต้องยอมรับว่าเรื่องของโรงงานขยะก็จะเป็นเรื่องหนึ่งที่มีการร้องเรียนเข้ามา ซึ่งปัญหาเรื่องของขยะที่เราเข้าไปดำเนินการเป็นรูปธรรมนี่ก็คือโรงกำจัดขยะที่อำเภอคลองหอยโข่งด้วยปัญหาในการบริหารจัดการมันก็ทำให้เกิดการร้องเรียนทั้งในเรื่องของกลิ่นทั้งในเรื่องของรถขยะที่มีการขนขยะเข้าไปเรื่องปัญหาความเดือดร้อนเหล่านี้เนี่ยจำเป็นจะต้องเร่งแก้ไขโดยทันทีแล้วก็ได้มีการประชุมส่วนราชการที่เกี่ยวข้องได้กำชับว่าทุกส่วนต้องดำเนินการตามกฎหมาย ในความรับผิดชอบของตัวเองทุกฉบับ
พี่น้องประชาชนได้มายื่นที่ศูนย์ดำรงธรรมเนี่ยเมื่อช่วงต้นปี หกสอง ก็คือเริ่มตั้งแต่การตรวจสอบข้อเท็จจริงว่ามีที่มาที่ไปอย่างไร ซึ่งหลังจากที่หน่วยงานต่างๆเนี่ยรับทราบถึงผลกระทบก็ได้ลงมากำกับดูแล โดยเฉพาะเรื่องน้ำเสียหรือว่ากลิ่นเพื่อกำหนดกรอบให้น้อยที่สุด การแก้ไขอย่างยั่งยืนก็คงต้องเริ่มตั้งแต่ต้นทางก็คือทางประชาชนเองในการทิ้งขยะ ส่วนที่สองก็คือการขนส่งขยะไปยังบ่อ การดูแลเรื่องรถความพร้อมอะไรต่างๆ แล้วก็มาถึงผู้ประกอบการจะต้องพร้อมที่จะร่วมมือกับหน่วยงานในการกำกับเพื่อกำจัดกลิ่นอะไรต่างๆ ซึ่งได้รับความร่วมมือจากผู้ประกอบการเป็นอย่างดี
คือศูนย์ดำรงธรรมเขาเป็นศูนย์กลางในการประสานงานอยู่แล้ว โดยที่ทางท่านผู้ว่าก็มอบหมายให้ศูนย์ดำรงธรรมนี่แหละครับเป็นคนกลางในการประสานงานทั้งสามฝ่าย มีทางเราผู้ประกอบการทางชาวบ้านเองก็จะมีตัวแทน เป็นแกนนำที่เข้ามาประชุมเพื่อที่จะเอาปัญหาที่เขากังวลเนี่ยครับมาคุยกับเรา ส่วนอีกฝ่ายหนึ่งก็คือท่านนายอำเภอสามฝ่ายเนี่ยพอมาประชุมร่วมกันแล้วเนี่ยมันทำให้งานเนี่ยที่มีข้อสงสัยเกิดขึ้นมันได้คลี่คลายได้ตอบคำถามกัน รวมถึงแผนที่จะทำต่อไปในอนาคตรวมถึงการควบคุม
ก็ขอบคุณนะครับศูนย์ดำรงธรรมที่ได้ก่อร่างสร้างขึ้นมาว่ามันมันคือปัญหาของประชาชนเขาก็ลงมาดูแลตลอดคือทำให้ชาวบ้านสบายใจก็ก็พอใจครับพอใจ
บางอย่างก็ได้คลายกังวลลงนะครับ บางอย่างก็อยู่ในขั้นตอนขั้นตอนการแก้ปัญหาก็ชาวบ้านก็มีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนพูดคุยแก้ปัญหา นะครับก็ต้องขอขอบคุณทั้งสามหน่วยงานต่างๆ
เมื่อปัญหาของประชาชนได้รับการรับฟังและแก้ไข ทั้งหมดนี้คือความตั้งใจของพวกเรา ชาวมหาดไทยที่มุ่งมั่นบำบัดทุกข์บำรุงสุขด้วยหัวใจ ส่งความรักความห่วงใยให้คนไทยยิ้มได้
มีเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์โทรมาที่สายด่วน หนึ่งห้าหกเจ็ด ศูนย์ดำรงธรรมบริการด้วยใจคนไทยยิ้มได้